สวัสดีครับวันนี้นะครับได้พามาชมแปลงสาธิตนะครับ <coughs> ซึ่งเราได้คุยกันกับพี่โกไว้ อี พี ที่แล้วนะครับในเรื่องของการ X ยี่สิบ เนี่ย แล้วมาลงแปลงจริงอันนี้คือแปลงของอะไรครับพี่
ที่เป็นแปลงการขยายพันธุ์จาก X ยี่สิบ
X ยี่สิบนะครับ
เป็นพันธุ์อิทธิหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นพันธุ์ต้านทาน
ครับ
ไวรัสใบด่างครับ
ครับที่เห็นอยู่นี้ครับ
อายุก็หนึ่งปีครับอายุสิบสองเดือนสิบสองเดือนพอดี
หนึ่งปีพอดี โอ้ครับผมนี่นะครับเห็นข้างหลังแวบๆนี่คือเป็นสายน้ำใช่ไหมครับพี่พี่พี่โก
ครับใช่ครับการปลูก X ยี่สิบ นี่สำคัญที่สุดก็คือความชื้นครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเราปลูกเดือนมกราด้วยไม่มีฝนนะครับเราจำเป็นต้องให้น้ำสมบูรณ์ไม่ได้แตกต่างจากการปลูกด้วยท่อนพันธุ์ทั่วไป
ครับ ครับ
ครับ
ก็น้ำเป็นน้ำหยดนะครับ
ครับเป็นระบบน้ำหยดครับ
เดินท่อมาก็ห่างกันประมาณแปลงนี้ก็ห่างประมาณเมตรหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับเมตรเมตรสิบเมตรยี่สิบครับระยะแถวครับครับ
เมตรสิบเมตรยี่สิบนะครับระยะแถวนะครับ
ครับเมตรยี่สิบ
แล้วก็ยาวไปแล้วแต่แปลงของท่านนะครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยหลังจากที่เราเคยมาดูเดือนสิงหาประมาณแค่นี้ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกประมาณ เมตรหนึ่ง
ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นอันหนึ่งพี่ <coughs> คือ เวลาเราตัดเนี่ยมันจะงอกขึ้นมาอีกใช่ไหมพี่มันสำปะหลังที่ว่าเขาเรียกว่า
ใช่ครับ
ตอใช่ไหมครับ
อ๋อการไว้ต่อนะครับ
การไว้ตอเนี่ยอยากจะให้ ทางพี่โกช่วยอธิบายวิธีการไว้ตอว่าไว้ยังไงพี่
คือพันธุ์ต้านทานเนี่ยเรามีน้อยใช่ไหมคุณป้อมทีนี้ว่าเมื่อกี้เราขยายจากด้วย
ครับ
X ยี่สิบ มาแล้ว
ครับ
พอเราได้ปุ๊บสมมติว่าปีหน้าเราอยากได้ต้นเป็นทวีคูณ
ครับ
นะครับเราอยากได้สัก ปีนี้เราล้านล้านสองปีหน้าเราจะสองล้านสี่หรือสามล้านนี้
ครับ
เราก็เขาเรียกว่าไว้ต่อนะครับ
ไว้ต่อ
ก็คือหลังจากที่เราตัดต้นไปทำพันธุ์แล้วนี่เราก็จะปล่อยไว้นะครับต้นนี้ก็จะแตกออกมาออกแตกตาออกมาใหม่เป็นกิ่งประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ กิ่งนะครับ
อ๋อตัดธรรมดาเลยใช่ไหมพี่
ตัดธรรมดาครับเหลือไว้สักยี่สิบสามสิบเซนเหลือสักยี่สิบเซนครับ
ครับ เหลือประมาณยี่สิบเซนหรือสามสิบเซนนะครับจากโคนนะครับ
ยี่สิบเซนนะครับ ครับยี่สิบยากยี่สิบเซนครับจากคูณขึ้นมาตาพวกนี้ก็จะแตกนะครับประมาณ
จากโคนขึ้นมา ครับ
สามถึงสี่ ตาเลยนะ
ครับ
จากนั้นเราก็มาเลือกเอาตาสมบูรณ์
ครับ
ถ้าต้นนี้มีกิ่งเดียวมีลำเดียวเราจะเอาไว้อีกแค่สองลำนะครับ
อืม
ส่วนต้นที่มีสองลำเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับต้นนู้น
ครับ
เราอาจจะไว้ลำลำละสี่ลำละสองเป็นสี่ต้น
ก็คือหนึ่งต้นไม่เกินสี่
ครับหนึ่งหนึ่งกิ่งเนี่ยจะไม่เกินสอง
ครับ ครับ
อ่าเพราะสองไม่เกินสี่ครับ
อ๋อโอเคหนึ่งหนึ่งกิ่งนะห้ามเกินสองถ้าเกินสองก็จะไม่สมบูรณ์นะพี่นะ
ครับผม ครับ ครับต้นไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ แล้วเขาออกมาทางตาใช่ไหมพี่
ครับออกตาครับก็จะมีตาครับมันสำปะหลังเราจะมีตาอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ ครับ ก็ตรงตาเนี่ยก็จะกิ่งก็จะผุดออกมานะครับ
ครับ
ก็ที่เขาบอกไว้ตอ
ครับไว้ต่อครับ
ไว้ตอเพื่อจะเอา ท่อนพันธุ์เนี่ยไปขยายต่อได้นะครับ
ครับแล้วก็อายุ
มันก็โตครับ
พอกิ่งที่แตกมาใหม่อายุเราไม่ถึงหนึ่งปีก็ได้นะเราใช้ประมาณเจ็ดแปดเดือน ก็สามารถนำไปทำพันธุ์ได้
อ๋อ เอาได้เลยพี่
ครับเพราะมันจะมันจะแก่เร็วกว่ามันที่เราปลูกจากท่อนพันธุ์เพราะว่าปลูกจากท่อนพันธุ์เดือนหนึ่งเกือบยี่สิบวันถึงจะแตกแต่อันนี้ประมาณอาทิตย์มันก็แตกขึ้นมาแล้วเขาโตเร็วครับเขาโตเร็วครับประมาณ
อ๋อ โตเร็วอ๋อ
เจ็ดเดือนอัพนิดๆแปดเดือนได้เลย
แล้วเวลาเราตัดไอ้ที่ที่ไว้ตอแล้วพี่ ปลูกอะไรก็เหมือนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ
ปลูกทั่วไปครับปกติ
อ๋อไม่มีผลนะฮะ
ครับคือเราต้องการต้นเพิ่มแล้วก็ไม่ได้ลงทุนปลูกใหม่แค่นั้นเองแต่เราก็ต้องเราต้องสูญเสียหัวไปเราไม่ได้หวังที่จะหัวแล้ว
ครับ ครับ ก็เกษตรกรท่านใดที่กังวลนะเฮ้ยเอา X ยี่สิบ มาขยายแล้วมาปลูกเนี่ยกลัวว่าจะแคะแกนน่ะไม่มีนะครับอันนี้ท่วมหัวนะครับสองเมตรนะครับเออพี่โกครับพอดีผมเห็นเนี่ยท่อนพันธุ์มันบางอันก็อ้วนบางอันก็ผอมเนี่ย
ไม่มีนะครับครับ
จะถามว่าเราจะดูความสมบูรณ์ของท่อนพันธุ์เนี่ยมันดูตรงไหนครับพี่
ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับต้องมีลำต้น เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตั้งแต่
ครับ
หนึ่งจุดห้า ขึ้นไป
ครับ
อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึงสองเซนนะครับนี่ถือว่าสมบูรณ์แล้ว
ครับ ครับ
และอีกอย่างคือลักษณะตานะครับถ้าตาทีอย่างนี้นี่นอกจากจะเป็นลักษณะประจำพันธุ์แล้วนี่ ต้นนี้อาหารในลำต้นสะสมค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับจะเห็นว่าตาถี่นะครับ
อืม ตาทีดี
ครับตาถี่ดีครับแต่เราจะเห็นถ้าเปรียบเทียบกับกิ่งเล็กใช่ไหมครับตาจะห่างอันนี้ความการสะสมอาหารในต้นจะน้อย
อ๋อ ห่าง ครับ
พอตาตาห่างปุ๊บเนี่ยอัตราการงอกเวลานั้นก็จะต่ำกว่าที่ตาถี่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะถ้าเราทำ เอ็กซ์ ยี่สิบ
ครับ
ในระยะ ห้าเซนติเมตรห้าเซนติเมตรมีไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ตาเนี่ยอันนี้ห้าเซนติเมตรเราได้ห้าตานะครับจากนี้อ่าเราได้แน่ๆห้าตา
ห้าตานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
สี่ห้านะครับนี่ตานี้กับตาที่หนึ่งจะตรงกับตาที่หก
ครับ
ฉะนั้นในส่วนนี้ห้าตานี้ยังไงก็สมบูรณ์
แล้วก็ข้างบนเนี่ยที่เห็นเล็กๆเนี่ยอันนี้คือที่ใบมันหักลงไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับก้านใบครับเป็นก้านใบ
ก้านใบนะครับบนก้านใบมันก็จะมี
เป็นตุ่มเล็กๆนั่นคือตาครับตาอยู่นี่เห็นตาอยู่นะครับหนึ่งก้านใบก็คืออยู่มีอยู่หนึ่งตา
ตานะครับ ครับ ที่แปลงนี้จะเป็นแปลงอิทธิสองนะครับ อิทธิสองนะครับนี่สองครับ แล้วตัวนี้เราก็ขยายพันธุ์โดยใช้ X ยี่สิบ มาปลูกใช่ไหมพี่
ครับเหมือนกันครับคุณป้อม
มันก็ใหญ่อยู่นะพี่เนาะ
ครับใหญ่ครับ
X ยี่สิบ แต่บางท่อนผมเห็นมันมีอันนี้ท่อนเดียวพี่
ครับ
อันนี้มันโผล่มาสามนี่
สามท่อน บางทีสามท่อนนี่
ครับ
สามท่อนนี่มีได้ทั้งจาก X ยี่สิบ แล้วก็จากกิ่งพันธุ์นะครับต้นนี้เป็นจากกิ่งพันธุ์อาจจะเป็นการนำมาซ่อม
อ๋อ
พอเราปลูกไอ้
อ๋อ
X ยี่สิบ ไปแล้วนี่
ครับ
โอกาสที่จะรอดถ้าความชื้นไม่ถึงนะครับหรือว่าอาจจะโดนแมลงนะครับกัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางเจ้าที่ประจำแปลงก็จะนำท่อนพันธุ์มาเสียบเพิ่มนะครับ
ครับ อืมก็ให้มันเต็มแปลงนะพี่เนาะ
เสียบเพิ่มก็จะได้ ให้เต็มแปลงเพื่อ
ครับ
ป้องกันวัชพืชด้วยนะครับก็ให้อัตรารอดสูงที่สุดนะครับ
งั้นสรุปก็คืออันนี้คือ X ยี่สิบ อันนี้คือธรรมดาที่ซ่อมอ๋อ
ครับ X ยี่สิบปลูกธรรมดาครับที่ซ่อม
โหซ่อมทำไมต้องสามอันนะพี่ อย่างนี้ก็
ก็เพราะเพราะ X ยี่สิบ เนี่ยเขาจะมีต้นมาตั้งแต่ในถาดนะตั้งแต่ที่อยู่ในกระป๋อง
อ๋อ ครับ
ตอนเขาอยู่ด้วยกันเขาจะอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงห้าสิบ ต้น
ครับ
นะครับฉะนั้นการแข่งแย่งแสงนี่จะมีมากการเจริญเติบโตถ้ากิ่งไหนขึ้นมาก่อนก็จะรอดมาก่อนแต่บางครั้งกิ่งไหนขึ้นมาทีหลังอาจจะไม่เจริญเติบโตเพราะบางแสง
อืม เอ๊ะอย่างนี้เราพูดได้ไหมพี่ว่า
ก็เหลือต้นน้อย
X ยี่สิบ หิวแสง <laughs> ชอบแสงนะเออ
<laughs> ก็ ก็ถูกนะครับในในหนึ่งเดือนที่อยู่ในเนอร์เซอรี่นะคุณป้อมอ่าเขาจะเขาจะวิ่งคือเลยนะวิ่งขึ้นหาแสงเพราะออกซิเจนเขาต้องการออกซิเจนต้องการการเจริญเติบโต
มัน in trend นะเนี่ย X ยี่สิบ เนี่ย ครับ ครับ อ๋อต้องการแสง
ครับ
ครับแปลงเนี่ยทั้งทั้งแปลงเนี่ยคือเราซ่อมเยอะไหมครับพี่ ที่ว่า X ยี่สิบ
ก็
สมมติอ่าพี่ปลูกพันหนึ่งอ่ะร้อยร้อยต้นเนี่ยมีตายบ้างไหมพี่
ครับ แล้ว
X ยี่สิบ หรือว่า
X ยี่สิบ มีครับมีก็ประมาณ
มีนิดหน่อย
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เนื่องจากว่าพันธุ์นี้เป็นมันพันธุ์ใหม่ที่เราต้อง
ครับ
รักษานะครับเราเพิ่งปลูกในทดสอบในแปลงปีแรกใช่ไหมครับเราก็ต้องรักษาให้ดีที่สุดฉะนั้นเราต้องเอาหนึ่งระบบน้ำลงสองถ้าต้นไหนตายเนี่ยเราก็เอามาซ่อมนะครับ
ครับ ครับ อืม
อาจจะได้กิ่งกิ่งจากที่น้องทำนี่แหละทำ X ยี่สิบ
ครับ
ลงมาปลูกซ่อม
ครับ
นะครับ
เราน้ำน้ำอย่างเดียวไหมครับพี่ หรือว่าเราต้องให้ปุ๋ยอะไรด้วยไหมครับพี่ ถ้า
ปลูกปกติครับน้ำนี่เป็นเสริมให้ความชื้นแต่การปลูกปกติเราก็ให้ปุ๋ยอัตราก็ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่
เวลาอ๋อปกติ ครับ อ๋อ ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับ
ก็ให้อยู่แล้วครับ ก็มาปรับใช้
เป็นความลับนะ ถ้าใครอยากรู้ก็มาถามพี่โกเองนะ ผมไม่รู้นะ <laughs> ไม่หรอก
<laughs> ครับ
สิบห้า เจ็ด สิบแปด นะครับ เป็นปุ๋ยมันสำปะหลังสำหรับใส่อีกที่สองนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ใหญ่อยู่นะพี่เนาะ แต่ตอนนี้อันนี้มันแบบโอ้โห
ครับผม
เหมือนในหนังเลยอ่ะ เหมือนในหนังจีนยังไงไม่รู้
<laughs> อันนั้นอาจจะโดนยอดอาจจะโดนทำลายครับอาจจะโดนตั้งแต่
อันนี้อิทธิปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างนี้
ครับ โดนทำลายเขาแตกขึ้นมาเยอะก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะต้นนั้นเพราะว่าต้นใช้ได้เกือบสี่ห้ากิ่งใช้ได้เลยสี่ห้าลำอาจจะเป็นการ
อ๋อ ทำไมเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับพี่ แบบ ออกมา
เราเอาแรงงานเข้ากำจัดพืชอาจจะเป็นการใช้จอบไปสับถูกยอดนะยอดขาดเขาก็จะแตกแตกออกหลายกิ่งเหมือนผมเรียนให้คุณป้อมทราบว่าเหมือนเราไว้ตอนะครับเขาก็จะแตกขึ้นตามตาเลย
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ถ้าเรารู้จริงๆเราถ้าเราไว้ตอเราก็จะเหลือไปประมาณสักสาม
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เราไม่ได้เอาออกมันก็จะเป็นธรรมชาติของเขาไปเลยว่าเขา
โอ้
เมื่อต้นเขาสมบูรณ์เงาเขาใหญ่ใช่ไหมครับเขาก็จะรักษากิ่งของเขานะได้หลายกิ่งอันนี้ถือว่าดีนะครับเป็นผลดีด้วยเพราะตาถือว่าไม่ห่างตาใช้ได้เลยล่ะ
ครับ อืม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดแห่งความดกนะครับเนี่ย
ตาใช้ได้เลย
ครับ นี่ถามเป็นความรู้นิดนึงนะพี่ มันสำปะหลังเนี่ย ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาดูกันยังไงครับ
มันมีทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกัน
พืช อยู่ในตัวเดียวกันอ่า
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันไหนตัวผู้ไหนตัวเมียเนี่ยผมยังยังสับสนอยู่นะครับ ขอรบกวนทางนี่ช่วยอธิบายนิดหนึ่งได้ไหมครับ
น้องบีมอธิบายสักนิด
ได้ ส่วนมากตัวเมียเนี่ยจะต้องใหญ่เหมือนคนนะคะ ตัวเมียจะใหญ่กว่าผู้ตัวผู้
ยอมยอม
ไม่จริงมั้ง
ยอมครับยอม
<laughs> ก็คือลักษณะดอกตัวเมียนะคะ
อ้าว
เขาจะมีกลีบแล้วก็มีดอกที่ใหญ่กว่าดอกตัวผู้ เราจะสังเกตได้จากนี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเมียที่บานแล้ว อันนี้คือพร้อมผสมแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็คือจะมีเกสรข้างในเนี่ยมีลักษณะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงนี้อันนี้จะเป็นเกสรดอกตัวผู้ค่ะ ซึ่งเกสรดอกตัวผู้เนี่ยเขาจะมีลักษณะดอกที่ค่อนข้างเล็กกว่า
อืม ครับ
ตัวเมียนะคะ
ครับ
ละอองเกสรด้านในเนี่ยก็จะมีสีออกเอ่อสีเหลืองเป็นละอองนะคะ
อืม
อ่า อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมีย
อ๋อนี่ครับเห็นชัดเจนเลยเนาะ นี่สีขาวนี่นะครับ อันนี้
ใช่ค่ะ
เพศเมียนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นสีเหลืองๆนี่ก็
เป็นเพศเพศผู้ใช่ค่ะ
ผู้ นะครับแล้วไอ้ที่นี่ไข่อะไรเอ่ย
<laughs>
ไม่ใช่นะครับ นี่
อันนี้เรียกอะไรคะพี่โก
อันนี้คือลูกที่ผสมติดแล้วนะครับ
ใช่
อ๋อ
เมื่อผสมติดแล้วเขาก็จะโตเป็นลักษณะนี้ครับลูกไอ้พวกเกสรตัวผู้นั้นก็จะหลุดไปนะครับก็จะเหลือเฉพาะเกสรตัวเมียที่ได้รับการผสมและมีเมล็ดอยู่ข้างใน
เป็น
อ๋อในหนึ่งนี้จะมีกี่เมล็ดครับพี่
นะครับ สามเมล็ดถ้าสมบูรณ์อย่างนี้คือสามเมล็ด
สามเมล็ดนะครับ
นะครับ
ค่ะ
คือได้รับการผสมมาแล้วนะครับ ถึงได้เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับได้รับการผสมแล้ว
ครับ
ครับคือต้องถามว่าแล้ว ปกติมันสำปะหลังเราขยายพันธุ์ด้วยท่อนพันธุ์ใช่ไหมก็ถามว่าแล้วแล้วดอกมันมีประโยชน์อะไร
ครับ เอาไปเฮ็ดหยังครับ
หาไปทำอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม
ดอกมันก็คือเราเอาไว้เพื่อปรับปรุงพันธุ์นะครับให้ได้
ใช
นี่
ลักษณะที่ดีกว่าพ่อแม่
่ค่ะ
ครับ
สมมุติว่าผมจะจะเอาลักษณะเด่นของอีกที่หนึ่ง
ใช่
ครับ
แป้งสูงหัวดีใช่ไหมครับแต่อีกที่สองเนี่ยผมทนโรคหัวเน่าอย่างนี้
ครับ ครับ
ทนโรคทนแมลง
ครับ
ผมก็จะเอาพ่อและแม่เนี่ยเอาแม่เป็นอีกที่หนึ่งโดยผมจะเอาดอกตัวเมียของอีกที่หนึ่งนี่ไว้
ครับ
ผมก็จะมาเก็บเอาเกสรตัวผู้
ครับ
ของอีกที่สองนะครับถึงวันผสมน้องมีผสมยังไง
เอ่อวิธีผสมเนี่ยต้องต้องเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยดอกเนี่ยจะออกในช่วงเดือนตุลาก็คือจะเริ่มเข้าหนาว
ครับ
ประมาณตุลาไปจนถึงธันวาเนี่ยนักปรับปรุงพันธุ์เขาก็จะเริ่มผสมเกสรแล้ว ซึ่งวิธีผสมจริงๆเนี่ยก็จะมี
อ๋อ
detail นิดนึงคือ
ครับ
ด้วยความที่พอพี่โกบอกเราจะล็อกเบอร์ไว้แล้วว่าฉันจะเอาพ่อไหนแม่ไหนผสมกัน
อืมเข้าใจ
ตัวเมียเนี่ยเรากลัวจะมีหนุ่มๆมาหาก่อน
ครับ ครับ
เราเลยจะต้องเอาผ้าขาวเป็นถุงผ้าเนี่ยคลุมช่อดอกไว้ก่อน เพื่อป้องกันละอองเกสรเนี่ยมันอ่าเข้ามา
จองไว้อะเอาง่ายๆ
อะไรอย่างนี้
กลัวหลอยกลัวหลอยครับ
อ๋อครับ
กลัวโดนหลอย <laughs> อ่า พอเราเอาอ่าถุงผ้าสีขาวเนี่ยคลุมดอกตัวเมียไว้เสร็จ
<laughs>
ครับ
แล้วเนี่ยเขาจะบานในช่วงบ่าย ในระหว่างช่วงสายๆเราก็จะไปเก็บดอกตัวผู้ที่พร้อมผสมวิธีสังเกตก็คือที่ฐานรองดอกตัวผู้เนี่ยเขาจะมีความเป็นกลีบเงา
ครับ
และมีน้ำหวานอยู่ที่ฐานรองรองดอกนะคะ
อืม อื
อ่า เราก็ไปทำการเก็บเก็บไว้
ม ครับ
พอช่วงบ่าย
ครับ
เราก็จะไปเปิดถุงของที่เราคลุมดอกตัวเมียไว้แล้วเราก็ทำการเอาดอกตัวผู้อย่างนี้นะคะ
ครับ
ผสม
ครับ
โดยการจิ้มเข้าไปที่ดอกตัวเมียเลย
ต้องพูดก่อนว่า
ครับ
แล้วตัวผู้ตัวหนึ่งผสมได้กี่ตัวเมียกี่ตัว
อ้าว
เขินจังเลยค่ะ
ครับ
ตัวผู้หนึ่งตัวเนี่ยผสมดอกถ้าสมมติละอองดีๆนะคะ
<laughs>
ผสมดอกตัวเมียได้อย่างมากเนี่ยสี่ถึงห้าดอกด้วยกัน
อ๋อ
เยอะมาก เยอะมาก
ใช้ละอองเนาะ
ใช่ค่ะ
ละออง
ทีนี้พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นักปรับปรุงพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเขียนพ่อผสมกับแม่อะไร
อืม
จำนวนดอกที่ผสมได้ในวันนี้และวันที่ผสมเพื่อจะนับไปอีก
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือน ให้มันตกเป็นผลของมันสำปะหลัง
ก็จะออกมาเป็นจั่งซี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะออกกลมๆเขียวๆนะครับ
พอมันสุกแก่เนี่ยนักปรับปรุงพันธุ์ก็จะต้องเอาถุงตะข่ายมาคลุมไว้เพื่อให้เมล็ดเนี่ยมันแตกอยู่ในถุง
ครับ อ๋อเดี๋ยวเมล็ดจะหายไปเนาะ
อ่า เดี๋ยวเมล็ดจะหาย
แล้วพอได้เมล็ดมาแล้วจะต้องทำยังไงต่อครับ
โอ้อันนี้ก็เราก็จะเอาเมล็ดเนี่ย
เข้าสู่ขั้นตอนแล้ว
มาเพาะขยายพันธุ์
ครับ
คล้ายๆกันการปักชำนี่แหละค่ะ
อ๋อ ปลูกธรรมดา
อ่า ถูก
ครับ
นะครับ
ต้องค่ะถูกต้อง
หนึ่งเมล็ดคือหนึ่งสายพันธุ์ ฉะนั้นหมื่นเมล็ดที่ได้ณวันนี้ก็คือหมื่นสายพันธุ์
อ๋อ ครับ
ถูกต้องค่ะ
จากนั้นน้องบีมก็จะนำไปคัดครับเพื่อจากหมื่นก็จะเหลือห้าพันจากห้าพันก็จะเหลือห้าร้อยจากห้าร้อยก็จะเหลือห้าสิบจนเหลือประมาณสี่
ครับ
หนึ่งใช
ห้าพัน ที่มั่นใจ
่
อืม
ว่าโอเคนะดีแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากนั้น สุดท้ายก็จะเหลือพันธุ์เดียว ที่จะเป็นพันธุ์แนะนำ
ถูกต้องค่ะที่ดีที่สุด
ครับ
ก็คือไม่ได้ง่ายนะครับว่าแหมผสมกันเสร็จแล้วต้องต้องมาคัดเลือกกันอีกนะครับใช่ไหม
ไม่ได้ง่ายครับ ครับ
ถูกค่ะ
ครับว่าอันไหนแข็งแรงที่สุดใช่ไหมครับขั้นตอนจากที่ว่าพี่เลือกออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ไปเลือกออกมากี่หลายหลายพันเนี่ยต้องกี่ครั้งครับพี่ถึงจะแบบกว่าจะได้จริงๆแล้วเนี่ย
พี่โกเนี่ย
ใช้เวลานานไหมครับ
พี่โกเนี่ยต้องรอทีมนักปรับปรุงพันธุ์ทีมบีมเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีด้วยซ้ำค่ะกว่าจะได้
โอ้โห
เป็นพันหนึ่ง
มาหนึ่งสายพันธุ์ที่ดีที่สุด
พันหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เท่าที่เห็นนะครับเนี่ยทางหลังของผมเนี่ยจะเป็นอิทธิแปลงทดลองอิทธิหนึ่ง สอง สามซึ่งเราได้ใช้ X ยี่สิบ มาขยายนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเท่าที่มองอ่ะไม่ค่อยแตกต่างเลยนะครับอิทธิหนึ่ง สอง สาม
จริงๆแล้วเอ่อในสามสายพันธุ์ที่พี่ป้อมเกริ่นมาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะอยู่ที่ว่าความพึงพอใจในการเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่หาท่อนพันธุ์ที่ต้านทานโรคใบด่างเนี่ยเอาไปปลูกทดสอบดูว่าพันธุ์ไหนที่มันตอบสนองกับดินที่บ้านของแต่ละท่านดี
ครับ อืมครับ
มีการจัดการที่ดีเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยเพราะว่าอย่างที่เราได้เอ่อ จัดสรรให้กับเกษตรกรที่ผ่านมาค่ะแต่ละคนมีข้อคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ครับ
ความชอบก็มีทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
อืม
บางที่ก็มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม เบอร์สองไม่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเรื่องของการหาต้นพันธุ์ที่ปราศจากโรคแล้วก็เอ่อเรื่องของใบด่างได้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอีกที่หนึ่งอีกที่สองอีกที่สาม
ครับ
นะครับ เราประกาศพันธุ์มาแล้วถือว่าเป็นพันธุ์ที่ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
องค์ประกอบที่ทำให้ได้ผลผลิตดีก็คือดินดี
ครับ
พันธุ์ดีและประกอบการดี
ครับ
คือดูแลดีจัดการดีนะถ้าสามดีนี่นะรวมกับสามพันนี่นะผมก็ว่าไม่แตกต่าง
ครับ อืม
ก็เหมือนผมเรียนได้ทราบนะครับ เกษตรกรก็คือนักวิจัย
ครับ
เมื่อนำไปปลูกในแปลงตัวเองแล้วเราจะรู้ว่าพันธุ์ไหนตอบสนองต่อดินที่บ้านเราดี ก็ให้เราเลือกใช้พันธุ์นั้น
อืม ครับ
นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เขาเลือกเอง ฉะนั้นสามพันเนี่ยดีหมดนะครับถือว่าดีหมดครับ
ครับ งั้นก็บทสรุปนะครับของนักวิชาการนะครับก็จะพันไหนวิธีหนึ่งวิธีสองวิธีสามเนี่ยก็รอขอมอเลยนะครับ เรื่องของมุมมองนะไม่ใช่เรื่องของมึงนะ
อ๋อนึกว่าเรื่องของมึงตกใจเลย
เรื่องของมุมมองเลยนะครับท่านเลือกแต่ท่านต้องดูดินของท่านก่อนนะอ่าถ้าดินท่านเหมาะสมโอเคท่านเอาเลยเพราะพวกเราบอกไม่ได้เนาะ
ครับ
ถูก
ครับ
เออเดี๋ยวคนนี้บอกเฮ้ยอีกที่หนึ่งดีกว่าสองดีกว่าสามดีกว่าท่านเอาไปลองปลูกเองทำเองเลยนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
feedback อย่างไรเนี่ยแจ้งให้มูลที่ทราบนิดนึงนะเฮ้ยโอเคปลูกดีนะดินแถวนี้ปลูกดี
ครับ
ใช่
ทางเราจะได้เก็บข้อมูลไว้นะ
อ่าจะได้เป็นประโยชน์
บอกต่อนะครับ
ได้เลย
โอเคครับงั้นก็ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณนะครับทั้งคุณบีมแล้วก็พี่โกนะครับที่ให้ความรู้แก่เราครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ